ครับ สิไปท่งนาละบาดนี้ ต้องเบิ่งม่วงแผ่นก่อน มะม่วงแผ่นประสบการณ์ 60 ปี
ก็เก็บไปละบาด ยามนั้นก็
ครับผม นี่
ยามนั้นต้องโทรหา
มะม่วงแผ่นม่วนประสบการณ์ 60 ปีพุ้นเด้อ สิบอกให้ ใส่ผู้มีประสบการณ์ในการเฮ็ดพุ้นนะ ผู้มีประสบการณ์บ่แม่นบ่ได้ใส่ดอก เพิ่นอยากเฮ็ด
ของมัก
เออ ของมักเพิ่นแต่เช้าๆ พุ้น ประสบการณ์ นี่ มะม่วงแผ่นเด้อ
แม่ก็เสียดายมัน
เออ
เทียบมันเก็บมา ใบตองมันก็ไปเก็บ
เออ
แม่ก็บ่แห้งดอก
เครื่องจักร 80 กว่าปี
<laughs> เครื่องจักรอยู่นี่เป็นร้อยเด้อ สิบอกให้ เครื่องจักรในการเฮ็ด <laughs> เคี่ยว นี่ ตากเรียบร้อย
80 กว่าแรงม้า
เออ 80 กว่าแรงม้าพุ้นเลย เรียบร้อย นี่ปิ้นเรียบร้อย ปิ้นคือพริกไงล่ะ ปิ้น โอ้ย พร้อมเสิร์ฟ